อ่ะส่วนที่ถามเนี่ยหรือส่วนสุดท้ายในชีตก็เป็นลักษณะการขึ้นรูปด้วย วิธีการหนึ่งซึ่งพัฒนาขึ้นมานะฮะ เพื่อ ให้มันได้คุณภาพดีขึ้นเขาเรียกว่า fine blanking นะฮะ ก็ fine blanking ก็พูดง่ายๆว่าไฟล์เนี่ยเป็นคำว่าละเอียดนะครับก็ลักษณะมันก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่ออกมาเป็นกระบวนการซึ่ง ลักษณะมันจะมีเขาเรียกอะไร ค่า clearance ที่น้อยกว่า clearance ก็คือลักษณะของรอยบินหรือ พวกเวลาปั๊มขึ้นรูปเนี่ย มันจะดูทำให้ละเอียดมากขึ้นนะครับเหมาะที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่ง เทคนิคของ fine blanking ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของ อ่าเป็น progress นะฮะ progress ก็คือ แม่พิมพ์ที่ มีกระบวนการต่อเนื่องนะ อ่ะ ถ้าดูคำอธิบายนี่ค่อนข้างจะเยอะนะแต่หลักๆก็คือ อ่าตัว fine blanking เนี่ยมันจะ ให้ ตัดผิวที่ค่อนข้างเรียบขึ้นมานะ clearance ก็จะมีค่าน้อยมากนะฮะ เหมาะที่จะใช้งานได้เลยต้องไปดูรูปนะฮะ คืออันนี้เขา compare เปรียบเทียบระหว่างที่เป็นการ sampling แบบธรรมดากับลักษณะของ fine blanking นะ ตัว ธรรมดาเนี่ยก็จะมีการ แรงกดพันลงมานะมันก็จะมีลักษณะของ gap นะ ซึ่ง มีความ error อยู่นะครับ จะเห็นตัวเลขอยู่ว่ามีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็น fine blanking เนี่ยเขาก็จะ มีลักษณะของการยึด ตัวผิวชิ้นงานไว้ก่อนนะก่อนที่จะเพสลงมาทำให้ ไอ shear เนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างละเอียดนะ เรา compare ระหว่างตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะเปอร์เซ็นต์ของ ลักษณะของตามที่เกิด ปกตินะครับ ของ shearing นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น concept ของ fine blanking นะที่เวลาใช้งาน ก็ในคลิปจะเป็น motion นะฮะเนี่ย นะยกขึ้นมา จับชิ้นงานไว้ไม่ให้เกิดการไหลนะพอกดปุ๊บมันก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ อันนี้ก็ลักษณะของ fine blanking สามารถที่จะทำได้หลาย process ด้วยกันนะ ขึ้นมานะครับ อ่า ก็เป็นชิ้นงานอันนี้ compare ระหว่าง conventional ก็คือความหมาย ของมันก็คือโดยธรรมชาติโดยทั่วไปนะ conventional หรือ ตัวที่ใช้การผลิตแบบ ที่เป็นปัจจุบันก่อนอื่นก็ต้องมีการคัดชิ้นงานใช่ไหม นะ แล้วก็มีการ cut hole นะฮะเจาะรูนะ มีการคัด เพื่อที่จะให้เป็น shape รูปร่างนะ Machining ก็ทำให้ อันนี้ไม่แน่ใจ รูปนะ สรุปว่ากัดฟันน่าจะเป็นกัดไอ้ฟันของเฟืองนะฮะ Finish etching อ่าทำให้ผิวมีความ ไอ้สามเหลี่ยมนี้หมายถึงการขัดใช่ไหม เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย มันก็จะขัด ทำตัวขัดตัวฟันขึ้นมานะฮะ milling ตัวฟันนะ จนกระทั่งเป็นชิ้นงานออกมาเป็น ตัว เฟืองอันหนึ่งนะสเตอร์อันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นกระบวนการ fine blanking เนี่ยก็จะขัดแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมานะสามกระบวนการก็จะได้ชิ้นงานนะครับ แต่แม่พิมพ์ของ fine blanking เนี่ยมันต้องออกแบบดีไซน์ให้คุณภาพดีนะก็จะมีต้นทุนพอสมควรนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น concept ของ fine blanking นะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานจริงที่เขา พัฒนาขึ้นขึ้นมาก็เวลาใส่ชิ้นงานมันก็จะเป็น progressive นะก็คือค่อยๆ step เลื่อนขึ้นไปนะครับ จบในกระบวนการของมันนะครับก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ ผมดูแล้วลักษณะว่ามัน ผลิตทั้งสองฝั่ง อาจจะทั้งสองฝั่งพอเลื่อนไปปุ๊บนะ อ่ะอันนี้ จะโชว์เป็นลักษณะของ fine blanking นะจะไม่มี อ่า อะไรรอยที่แนว shearing นะ รอยเฉือนนะแต่ stamping ทั่วไปที่ขึ้นรูปโดยทั่วไปเนี่ยจะมี แนวของการเฉือนที่เป็นร่องรอยอยู่นะเราต้องมา ทำการ finishing ผิวอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนั้นไฟ blanking กับ ตัว นะก็ part ที่ใช้ด้วยไปในไฟ blanking ก็จะมี อ่า chain หรือกลไกของลิงก์ต่างๆนะ power train ตัวเกียร์นะ ระบบ ระบบกลไกของ ของเบาะนะ กล ตัวเบรกนะหรือ cooling component นะตัวที่เกี่ยว ที่ safety อย่างพวก belt นะพวกกลไกเนี้ยนะ พอปั๊มชิ้นงานขึ้นมาก็จะสามารถที่จะใช้งานได้นะ อ่าอันนี้ก็สรุปว่ามันก็จะมีความสวยงามนะ ขนาดเล็กไม่โค้งงอนะสำหรับใช้งานนะครับ ก็ข้อดีก็คือลดขั้นตอนนะอันนี้ผมไปไหวแล้วกันนะ อ่ะจบหลักแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้นี้เรา เอ่อ เรียกว่าอะไรเวลามันหมดซะก่อนนะก็เลยต้องต่ออีกนิดนึงแล้วต่อเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้อง decode decode ไอตัวคลิปให้ก่อนนะครับ โอเคขออนุญาตเช็คชื่อนะครับ ผมต้องเลิกบันทึกนะฮะจะได้ไม่หนักในการ